เราเจออะไรครับอ๋อ อันนี้ก็น่าจะเป็น วันนี้เราก็จะมาส่องผักที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผักที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ จะมีตัวอะไรอยู่ในนั้นไหม เราไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน ใบผักที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็ผักอันนี้ที่เรามาส่องก็คือผักกาดขาวนะครับ ไอ้ที่กลมๆนี้ก็จะเป็นพวกโคลอฟิลนะครับ มีหน้าที่สร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสง ไอ้ตรงนี้ก็ไอ้ขาวๆใหญ่ๆนี้ก็จะน่าจะเป็นท่อลำเลียง พวกท่อลำเลียงน้ำอาหารอะไร เราเจออะไรครับอ๋อ อันนี้ก็น่าจะเป็น อ๋อนี่ก็จะเห็นพวก ปากใบชัดเจนเลย นี่ไงมันก็เป็นพวกซาก น่าจะเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับ ก็เลยเป็นสีดำๆแบบนี้ เห็นแล้วเหมือนเม็ดสาคูเลยใช่ไหมครับผม <laughs> ไปใกล้ๆมอง